มาไหมครับ เมนูวันนี้ โอ้ย เบ้อเร่อเบ้อเตออลังการงานสร้างเลย อื้อหือ ครับ สวัสดีครับ เชฟต้อมคนโก้สุริโยบันทามาอีกมาอีกแล้วครับพี่น้อง มามาครับมื้อนี้ แกงไก่ใส่บวบครับ บวบเกาหลีเด้ ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งมีแจ่วนำ มามาครับมา อื้อหือ สดร้อนๆครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งไหมนี่ไหมไหม บวบเด้นี่ แกงไก่ใส่บวบครับ บวบเกาหลี ใส่ซิม บ่กินคำใหญ่ครับ คำกะแดะ แต่กี้คำตาสวดเดี๋ยวนี้คำกะแดะครับ บ่ได้บ่ได้ ลดหุ่นลดหุ่น <laughs> จ้ำแจ่วซะก่อน อืม สดร้อนๆ ถึกที่งาน คำกะแดะ แต่กี้นี่กินสองคำ อิ่มเลยครับ ตอนนี้บ่ได้ ส่ำนี้ก็พอ เบิ่ง สังเกตนิ้ว สังเกตนิ้ว คำกะแดะ <laughs> อยู่นี่มันใกล้ป่าอยู่แต่ว่าบ่มีเห็ด ถ้ามีเห็ดคือจั่งแถวอื่นเนี่ย เอามาแกงใส่เห็ด อื้อหือ คัก อ่อม ใส่บักบวบแหน่ ใส่เห็ดแหน่นี่เนาะ มันมีแฮงท้องขนาดพี่น้อง มาครับมาแซ่บๆนำบ่าวต้อมคนโก้ อืม เอาละพอสมมาพอควร เดี๋ยวน้ำหนักมันจะขึ้นอีก <laughs> นะครับ ผู้ใดเห็นไม่เห็นคลิปนี้นะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนครับ ถ้ามักก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์บ่าวต้อมด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ